สวัสดีครับ YouTube ช่องมหาบ้านๆ หลากสไตล์นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ อยู่ที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติบางมดนะครับ เพื่อพาทุกท่านมาชมเกมการแข่งขันนะครับ ฟุตบอลไทยลีก 3 นะครับ นัดชิงแชมป์นะครับ ซึ่งถือว่าทั้งสองทีมก็ได้แชมป์เลื่อนชั้นขึ้นสู่ไทยลีก 2 แล้วนะครับ ซึ่งในเกมนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างบางกอก FC นะครับ กระทิงเหล็กนะครับ พบกับลำดวนเพลิงนะครับ ศรีสะเกษยูไนเต็ดนะครับ มีโอกาสมานำภาพมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ ตอนนี้กองเชียร์ทั้งสองทีมก็เริ่มเดินทางมาแล้วนะครับ ชมบรรยากาศรอบๆ สนามครับ สำหรับการแข่งขันก็จะเริ่มเวลา 18.00 น. นั่นแหละครับ รอบชิงชนะเลิศนะครับ แต่ทั้งสองทีมเลื่อนชั้นขึ้นสู่ไทยลีก 2 แล้วนะครับ แต่ว่าหาแชมป์นะครับ ตอนนี้ก็พาเดินชมบรรยากาศรอบๆ สนามเฉลิมพระเกียรตินะครับ บางมดนะครับ สำหรับบอลคู่นี้นะครับ ก็ถือว่าได้เลื่อนชั้นขึ้นสู่ไทยลีก 2 เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าเป็นการเตะชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับ ที่สนามเฉลิมพระเกียรติบางมด กรุงเทพมหานครนะครับ บรรยากาศกองเชียร์ทีมเยือนนะครับ ศรีสะเกษยูไนเต็ดนะครับ ลำดวนเพลิง มาชมบรรยากาศข้างในกันนะครับ ตอนนี้นะครับ เกมการแข่งขันก็กำลังจะเริ่มขึ้นนะครับ บรรยากาศเชียร์บอลสดข้างสนามเลยนะครับ สนามเฉลิมพระเกียรติบางมดนะครับ ฟุตบอลนัดชิงชนะเลิศนะครับ แชมป์ประเทศไทยนะครับ บางกอก FC กับศรีสะเกษยูไนเต็ดนะครับ ถือว่าเป็นบรรยากาศการเชียร์ที่เร้าใจนะครับ ศรีสะเกษยูไนเต็ดนะครับ หรือว่าลำดวนเพลิงนะครับ ถือว่าทั้งสองทีมได้ขึ้นสู่ไทยลีก 2 เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าเป็นการชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับ สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรตินะครับ บางมดนะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ บรรยากาศสดๆ เลยนะครับวันนี้นะครับ ตอนนี้การแข่งขันเริ่มขึ้นแล้วนะครับ ครับ นั่นก็คือบรรยากาศการเชียร์บอลสดนะครับ สดๆ ในสนามเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามครับ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ